อย่างเช่นโคมดอก ดอกพลาสติกเลยอะ ว้าว ดอกไม้พลาสติกแดง มาก
สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงปลูก GM19 พื้นที่ปลูกสุพรรณบุรีครับ วันนี้พามาชมกันที่แปลงเดียวนะครับ แปลงนี้นะครับปลูก GM19 40,000 ต้นด้วยกันนะฮะ สังเกตได้ไหมฮะว่า GM19 นี้ฤดูวันสั้นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า โอ้โห สีสันสดใสดอกกลมแน่น สวยสด แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาผู้ประกอบการค้าดอกดาวเรือง ทุกๆรายไปนะครับ ถ้าได้ปลูก GM19 แล้ว ชอบทุกรายชอบทุกคนนะครับ GM19 นะฮะสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ อันนี้ พามาชมที่แปลงปลูกสุพรรณบุรี วันนั้นพาท่านผู้ชมไปอยู่ที่แปลงเพชรบูรณ์นะฮะ คลิปที่แล้วพาไปเที่ยวชมแปลงเพชรบูรณ์วันนี้พามาอยู่ที่แปลง สุพรรณบุรีนั่นเอง วันนี้ แปลงนี้ปลูก GM19 40,000 ต้นนั่นเองนะครับ สวยงามมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันแล้วก็การเตรียมแปลง แล้วก็ การยกล่องการ ดูแลแปลงเกษตรกรแล้วนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ทำแปลงได้สะอาดแล้วก็ผลผลิตจะได้ดีนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ถ้าดูการเตรียมแปลงเนี่ยดูเกษตรกรรายนี้เป็นตัวอย่างเลยครับเนี่ย เขาทำแปลงได้ดีนะฮะ แล้วก็การ ระหว่างต้นนี่มีการขึงตะข่ายด้วยนะฮะ มีขึงตะข่ายมันจะช่วยในการ ป้องกันลม นะ ลมพัดก็ไม่เป็นไรนะฮะตะข่ายสังเกตไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยมีตะข่ายถ้าลมพัดลมแรงก็ไม่เป็นไรไม่กลัวเลย ดอกใหญ่ยังไงก็ไม่กลัวนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับเกษตรกรรายใหม่ๆที่จะปลูกดาวเรืองนะครับ GM19 รับรองสายพันธุ์อันนี้ สายพันธุ์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบ ของเกษตรกรและก็ผู้ค้าเป็นอย่างมากนี่ขนาดปลูกวันสั้นนะครับ สังเกตไหมฮะจะ ดอกกลมแน่นสีก็สวยดอกก็กลมกลีบก็แน่นโบ้ก็เยอะ ใครจะไม่ชอบนะครับแม่ค้าทุกคนชอบทุกคนนะฮะเกษตรกรก็ชอบนะฮะ นี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ แปลงปลูก ที่สุพรรณบุรีจำนวนปลูก 40,000 ต้นนะครับแล้วก็เกษตรกรรายนี้ทำแปลงได้ดีมากนะทำแปลงได้ดีมาก ถ้าท่านเกษตรกรรายใหม่ๆก็จะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเนี่ยการ เว้นระยะห่างก็ดีนะฮะปลูกคู่ ปลูกแถวคู่มันจะช่วยในการ ดูแลซึ่งกันและกันนะเนี่ยแล้วก็มีขึงตะข่ายด้วย มีขึงตะข่ายด้วยช่วยกันเรื่อง ลมหรือเรื่อง กิ่งหักได้ดีทีเดียวนะฮะ ทำได้ดีทีเดียวนะ วันนี้ พามาชมกันใกล้ๆเลยนะครับพามาอยู่กันในแปลงเลยครับสำหรับ GM19 ปลูกได้ทุกพื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็น ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทาง ภาคกลางเพชรบูรณ์กำแพงเพชรนครสวรรค์ ทางราชบุรีหรือทางจังหวัดตากก็ดีนะครับชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยสำหรับ GM19 ไม่ว่าจะเป็นไปปลูกพื้นที่ไหนๆนะฮะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ ใกล้ๆปากคลองตลาดใหม่ไม่ไกลมากนะครับนี้เดี๋ยวก็ เข้าสู่ปากคลองตลาดใหม่นะครับสำหรับ GM19 แปลงนี้นะครับ เกษตรกร รายอื่นๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ GM19 ไปปลูก ดอกกลมๆสวยๆแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะฮะทักมาได้เลยนะครับ เมล็ดพันธุ์พร้อมจำหน่ายนะ สวยงามมากๆใครยังไม่เคยปลูก อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับ GM19 ต้องลองเอาไปปลูกให้ได้นะครับ ก็สำหรับเกษตรกร ที่ปลูกไปแล้วก็ชื่นชอบทุกรายนะฮะทุกพื้นที่ นะสำหรับวันนี้ เก็บมาฝากกันอีกคลิปสั้นๆสำหรับแปลงปลูก GM19 จังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งต่อๆไปจะพาไปชม เพื่อนๆเกษตรกรที่ปลูกในพื้นที่อื่นๆอีกนะฮะเดี๋ยวจะเก็บมาฝาก นะฮะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ